ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เกม Blade and Soul นะคะกับ Patiiz โปรแกรมมี่เองนะ วันนี้ตีมิตรภาพของเรานะ จะพามาลงคุกยากหมากแพงนะคะ ทุกคลิปต้องมีเสียง Facebook คนขอโทษแล้วกันนะ ก็สมาชิกเหมือนเดิมค่ะอะต้องแนะนำตัวกันไหมไป
ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วเหรอ
เขาเบื่อขี้หน้าแล้ว
เขาเหมือนคิดนะ
คนเดิมคนเดิม
คนเดิมนะ ตีเดิม ตีมิตรภาพเหมือนเดิม
ตีมิตรภาพ
ใช่คุกยาก
อยากเรียกอะไรก็เรียกค่ะ
อยาก <laughs> เรียก ก็เดี๋ยวจะให้พี่เจมเป็นไกด์ให้นะคะ วันนี้
อ่ะ ได้ได้ได้
<laughs> ได้ไปห้องแรก
เดี๋ยวจะมีเราเป็นไกด์คู่เรียกว่าไกด์คู่เอาจัดไป
ได้ ก็จริงๆแล้วตี้ที่ดีอ่ะ ควรจะมีเบสมาร์ทนะ แต่ตี้ที่เทพไม่ต้องมีก็ได้นะ ใช่
ใช่เราเป็นตีมิตรภาพ
โอเค
เราเป็นตี้มิตรภาพอะ <laughs> มิตรภาพของเพื่อน
ไม่อยากจะคิดตอนไปเจอบอสเลย
เราจะดูกันว่าคลิปนี้จะยาวกี่ชั่วโมง
<laughs>
โปะกันไป
เออ
ไม่น่านะ ตี้แพทก็เหมือนเดิมนะ เบสมาร์ทเอ้ยเบสแดน2ซัมมอน1แอด2ไม่รู้มาทำไมนะคะ แล้วก็โซไฟเอาไว้ชุบนะคะ จริงๆ
เมอร์ซี่เมอร์ซี่
จริงๆมีแค่แอดตัวเดียวแล้วก็เบสมาร์ทอีกตัวก็ได้นะคะ
ไม่เขามาคู่กันไง
จริงๆค่ะอาชีพ
แต่
จริงๆค่ะอาชีพไปเลยก็ได้
ใช่ ก็
มันจะดีกว่า
ที่ต้องมีหลักๆอ่ะ คือต้องเป็นฟอร์ดปะฟอร์ดซัมมอน แล้วก็
ไม่ฟอนไม่ฟอน
ไม่ฟอร์ดเหรอ
ยากยากไม่ฟอน
บอสไม่ต้องมีก็ได้
ฟอร์สจะ damage ไม่ทันเพราะว่าตอนมันแช่มันตีไม่ได้ คนที่ตอนที่ดีที่ดีสุดตอนนี้ก็จะเป็นแอดหรือไม่ก็ซัมมอนมากกว่า
ใช่ แอดกับซัมมอนเนอร์
ที่มันจะ buff หายตัวได้โซไฟเตอร์
อ๋อโซไฟ จำเป็นมาก มึงต้องพักด้วยเหรอวะ
โซไฟคนอื่นอะจำเป็นแต่มึงอะไม่จำเป็น
เออ
แล้วพวกกูหน่อยเถอะนี่คือใจ
เกมมาขัดแดงมาปะ
จากใจ
บอกว่ากูชุบไปนะ
เกม
ครับพี่
เอาขัดแดงมาปะ
เอามาครับ
โอเค
อย่าลืมอธิบายเรื่องขัดให้น้องๆด้วยนะไปอย่างแรก
ก็ถือสกอตไบรท์เลยจ้ะ
วันนี้เราก็ตีมอนก่อน
ชุย อย่างแรกต้องเคลียร์มอนให้หมดก่อนนะ
โอ้ พี่จ๋า แรง มันเป็นคุกยากจริงๆ
ใช่มันจะเป็นคุกยากหมากแพง
ยากอีก
<laughs> ยังไม่เลิกเล่นอีก ใช่หนูเอา skill มาผิดปะ หนูเอาวัชพืชดูดเลือดมา ที่หนูลอง skill เมื่อกี้
โอ้ยจะตาย
หรือจริงอ่ะมันจะได้ปรับ
หยุดตีก่อนดิ
อ่ะ ได้
เดินไปทางอื่นเลย
แล้วไงต่อ
ก็ปรับ skill ดิ
อ๋อได้ปรับเป็นจริงๆมันก็ใช้ได้ปะ
ก็ใช้ได้เนี่ยก็แพทบอก
งั้นใช้ดีกว่า
ตอนเนี้ย
skill ผิด
ป่าหนูแค่บอกเฉยๆว่าหนูไม่ชิน
แต่ตอนเนี้ยพามันจะตายแล้ว
skill นะไงแต่ได้อะตีเลย
เดินเข้ามาเดี๋ยวตายเดี๋ยวไฟไหม้
ตีให้มัน
ให้หนูตีเหรอ
ตีเลยตีเลย
ติดเลยติดเลย
อ๋อไอพาวจะตายเท่าไหร่ ไป
เจอบอสชื่ออะไรบูคาบูคา
บูคา มันตีหนูอะ
<laughs> คือบอสอันเนี้ยมันไม่มีอะไรมากเลยเพราะว่ามันเป็นคุกยากมันจะตีไวมากแล้วตีแรงด้วย นี่พอมันโซมืดปุ๊บมันจะใช้ skill ที่เราต้องขัด ใช่ป่าวะ นี่กู
ใช่
ทาง
อธิบายนะเนี่ย
ไม่ทุก10%มันจะให้ขึ้นว่าขัดพี่
ให้มันตามผมอ่ะ
อย่าให้มันได้ดาบไอ้พาขึ้นหินอะไรเดิน
หลอก
นี่ถ้าเป็นคอ
ผ่านอ่ะ
ตัน
ต้อง stun
ดี๋ยวตันให้
สตาร์คือสีฟ้านะ
อ้าวตันเอานี่ตันนี่ล้มโทษ
อ้าว
<laughs> น้องแพทเอง <laughs> น้องแพทเอง
เจ้าของคลิปเลย นี่แสดงให้ดูว่าอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง
อันนี้ไม่ถูกต้องใช่อันนี้ห้ามทำนะคะอันนี้ห้ามเลียนแบบ คอคือสตัน สำหรับ summon เนี่ยต้องใช้แมววิ่งหรือว่ากด
ใช่คอคือสตัน
E นะไอ E มันน็อกดาวน์นี่หว่า
ไหลล้ม
ถ้ามันขึ้นว่าโซมืดอ่ะมันคือการวางสายฟ้าไว้บนเท้ามัน
ไล
ไหลล้มไหลล้มสีแดง
มีผมมีตัน
ผมมี
ล้มจริงๆด้วย
ขัดให้
อ่ะ
ไปเลยบัฟ
บัฟไปแล้ว
อุ้ย
บัฟ
อ้าวมีคนล่วงว่ะ
เมอร์ซี่ไปแล้ว
เมอร์ซี่กูไปแล้ว
ล่อมันออกมาจากห้อง
เราไปช่วยเพื่อนกัน
ขาน็อกอันนี้น็อกดาวน์
เดี๋ยวน็อกดาวน์ให้เดี๋ยวน็อกดาวน์ให้
ต้องให้มันวิ่งก่อนใช่ปะ
สีเขียว
รอยกเลย
ใช่
ใช่ต้อง
นะ
ใช่ใช่
วิ่งไปก่อน
หลอดมันจะหาย
เซเลวาระเบิดไม่ตรง
โอเค
เฮ้ยได้อยู่ เฉียด
ต้องให้มันวิ่งไปก่อนแล้วเราค่อยขัดมันนะ
ได้ต้องดูว่าหลอดใต้เลือดมันอะเปิดหรือยัง
ใช่หรอแต่เรื่องมันก็คือสีขาวตรงนี้นะคะ
นี่คอ สตัน
ด้วยความที่ตี้เรามีเบดแดน2 คนนะคะ
ลูกน้องลูกน้อง
ก็เลยสบายหน่อย
เธอฆ่าลูกน้องเลย
ซีซีครบเบ็ดแดน
ให้ระวังจังหวะไหลอ่ะ
ไหลมัน
ถ้ามัน
จะโดน
จะกระเด็น
ขึ้นว่าไหลมันจะระเบิดทีนึงรอบตัวมัน
กระแทก
คอเหมือนเดิมส
คอ
พอเดิม
ตัน
พอผมยาก ตันละ
ลูกน้อง
ตีอยู่อะค่ะมีอะไรปะ
ตีหัวค่ะโอ้ตีนแตก
ไหลล้ม
แต่มันจะระเบิดทีนึงเห็นปะ
โอเค เดี๋ยวน็อก
อ่ะฮะ
ลบให้
ให้มันระเบิดไปทีนึงก่อนฮะ
ลบให้ละ มีบัฟทิ้ง
ใช่
โอ้ติดตันเพื่อน หาต้องให้เขาวิ่งไปก่อน
ขาน็อกดาวลองวิ่งก่อน
ปุ๊บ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  โซเมอร์ก็จะมีสายฟ้าอยู่นะคะ
โอ๊ยผมโอ๊ยเข้าพื้น
สายฟ้าตรงพื้น ขา
ขา
วิ่งอีกแล้ว
รอน็อกดาว
แตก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 
เกมยกนะ
อย่าหือ ไปบอสตัวแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดี
โอเค จบดันแล้วจ้า
จบแล้วยัง
โอเคออก
ออกออกออก
ยากเหลือเกิน
ใจเย็นๆยากสุดๆ easy ด้วยนะ
상회 입 찰이 들어왔 습니다.
ถ้าตรงพื้นมันครบ10 อันเมื่อไหร่เราจะยืนไม่ได้อ่ะ
경매 에 입찰했습 니다.
จะเต็มแบบเลยเราก็ตาย
ถ้ามันมี10อันใช่ไหม
물품 을 낙찰받았습니
ใช่
อุ้ย
다. 다 음 경매 가
โดนจอได้ไหม
เออหลดจอเหมือนกัน
낙찰받았습니다.
เฮ้ยกูได้ดิเงี้ย
경 매가 모두 종료되 었습니다.
เฮ้ยไม่โดดอ่ะ
อี
Attraction Quest가 시작되었습니다.
เขินเลยอ่ะ ปึ๊บนี่คือห้องที่2นะคะเราก็จะสู้กับมากลคา อุ้ยอะ
น้ำบอกมายากล
มายากลเหรอ
เดินน้ำบอกมายากล
มากลคา คนกา มันก็จะเป็นบอสตัวใหญ่ๆหน่อย เดี๋ยวรอเพื่อน
อันนี้
มาก่อน
รอเพื่อนกัน
จะให้ดีเราต้องแยกกันไปฝั่งละ3 3 นะเพราะว่า
ใช่ฝั่งละสาม
ถ้าตีบอสไปสักพักจะมีลูกน้องเกิดต้องฆ่าลูกน้องให้ทันก่อนมันจะดูด
อืม
ไม่งั้นมันจะระเบิดรอบตัวแรงมากแล้วเราก็จะขยับไม่ได้
นะจ๊ะ
แล้วเราก็จะเดท
แล้วก็จะซีแงแก
วีออลแต่หา
<laughs> พี่ขอใจอ่ะ
ยอตาย
แต่จริงๆแล้วอ่ะ
ไปเลยเกม
ปะ
แพทเล่นแมว ส่วนใหญ่คนอื่นเขาจะบอกว่าไม่ต้องขัดเดี๋ยวกูขัดเอง
ไอ้ไม่ต้องบัฟนะรอบัฟตอนลูกน้องเกิดอ่ะ
แพทก็เลยไม่จะไม่สอนเรื่องการขัดบอสของแมวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นก็ทำให้ค่ะ
ปกติมิตรภาพเรามีเพดาน2ตัวซีซีครบอยู่แล้ว
<laughs> หรือไปตี้นอกจริงๆแล้วเขาก็มีคนขัดให้นะพวกเดททอยหรืออะไรเงี้ย
ลูกน้องลูกน้อง ลูกน้อง
ยังไม่เกิด เนี่ยมาแล้ว
เกิดแล้ว
อ่ะเกิดแล้วก็
วันนี้ไอ้บัฟ
บัฟเกียร์ด้วยนะ
จะมี ตัวนี้ต้องมาตีลูกน้องก่อนนะ ให้ความสำคัญกับมันหน่อยนะ
ตัวนี้ตายละ
ตัวนี้ตายแล้วพี่
นี่คือตีทัน
ใช่ อันนี้คือตีทัน
แล้วก็จะระเบิดเบาๆ
ใช่จะระเบิดเบาๆ
ระเบิดมายากล
คัน
แต่ถ้าเราตีไม่ทันเนี่ย มันก็จะระเบิดแรงมาก แล้วเราก็
ใช่แล้วเราจะขยับไม่ได้ด้วย
<laughs> เราก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะคะ
ตัวนี้หลอดซีซีมันจะหายอย่าเพิ่งนะเพราะว่ามันจะดิ้นได้
อืม
ไปลุย
ลูกแก้วสัมผัสมรณะ มันก็จะสร้างลูกแก้วขึ้นมานะคะ
อันนี้พอมันโดดปุ๊บ ช่องซีซีมันจะเปิดให้เรา
ซีซี
อ่ะ
แล้วก็ขัดยก พอหลังจากเรายกมาแล้วเนี่ยมันจะไถมาเหมือน เราต้องกดบล็อกมัน
เหมือนรถไฟ
ใช่เหมือนรถไถปูน
นี่ไงแบบนี้
รถไฟเป็นไบโพล่า
กดบล็อก
ปับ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 นี่น้องแพท
โอ้ยบล็อก
น้องแพทเองโคตรเข้ม
แล้วมันก็วนไปลูปเดิม
ใช่ แต่ตอนนี้น้องแพทโดนล็อกขา
พี่จะยกคนเดียวทั้งดัน
ได้พี่
<laughs> กูดาวลี
ยืนหลังพี่แจ้มอ่ะ หลังพี่แจ้มเพื่อน
โอ้บล็อกไม่ทัน
ไอ้บ้าไอ้พาวไอ้เหี้ย
เอาล็อกขา
บอกให้ละ
ปอมไม่ได้รวมลูกแก้วแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยเหี้ย ใช่ ถ้าเราขัดมันได้มันจะไม่สร้างลูกแก้วเพิ่มอ่ะ
โอ้โหเป็นไง
นี่ไง easy
다음 경매가 시작되었습니다. 경매에 입찰했습니다.
แต่ถ้าเราไม่ขัดมันเลยอ่ะ มันก็จะสร้างลูกแก้วมาเรื่อยๆ แล้ววิธีแก้ลูกแก้วก็คือเวลามันลอยมาเงี้ย ให้เรา
กดบล็อก
บล็อกมัน ใช่
ล็อก
เดินไปกดบล็อกมันเลยนะ ไม่งั้นมันจะระเบิด มันก็จะแรงอยู่อ่ะ อาจจะตายหรือแค่เลือดปิ่ม
물품을 낙찰받았습니다.
อ่านชื่อกล่องน้ำให้ฟังหนะครับ
다음 경매가 시작됩니다.
ๆ อันนี้เหรอ
<laughs> กล่องดำ
อาวุธสั่งเวอร์อะกล่องดำเหรอ
เออ
กล่องดำอัญมณีเจ็ดขว้างโซฮึก
다 른 파 티원 이 낙찰 받았습니다. 다음 경 매가 시작
ไม่ทำไมอ่ะ
มันคือคำอะไรของเกาหลีวะกูอยากรู้
경 매에 입찰했 습 니다.
โซฮึกเลย
มันอาจจะไม่
โต
상 회 입
โตคือ
ฮึกนะ
찰이 들어 왔습니다.
ก็ได้
Google Translate
경매 에 입 찰 했습니 다.
ขอได้ปะครับ
ได้ได้เอาไป
อันนี้ต้องดอกไหมหรือวิ่งไปเอง
상 회 입 찰 이 낙찰받았습니 다.
เอ
จะเอาไงอ่ะผม
경 매가
ดอกไป
ได้หมดอ่ะ
모두 종료되었습
ดอกไป
ดอกก็ได้
니다.
จะได้
ขี้เกียจ
ฮัลโหล
โซโปร
พอบอก
ฮัลโหล
บอกดอกมึงวิ่งไป
ดอกแม่งมีคนวิ่ง
<laughs> ไหนอ่ะ
ข้าวอ่ะ
อัดคลิป
บับ อุ้ยยะ
อุ้ยอ่ะ
ยอด
อุ้ยยะ
อุปิด
อันนี้ก็จะมีทั้งหมด5ห้องนะคะ จะมี1 2 3 4 5ให้เพื่อนๆกระจายตัวไปนะ แพทก็จะไปประจำอยู่ที่ห้อง3นะ ชอบไม่รู้ทำไม
ห้องสี่
กี่คนห้องละกี่คน
แบ่งๆกันไป
กากบาทแล้ว
ห้องละคนหรือมีคู่รักก็ไป2คนก็ได้ค่ะ
เกมพี่รักเกมพี่เกม
<laughs>
เกม
พี่
แย่แล้วฝืนไม่โหลดเกมพี่จะตกแล้วเกม
พี่ตายแล้วล่ะ
พี่จะตกแล้วเกม
ตัวพี่จมไปแล้วพี่
โอเคมาแล้ว
What the fuck?
<laughs> เดี๋ยวไว้ตัวหนึ่งตีตัวซ้ายก่อนขวาลายซ้ายดีมึงคนดีเหรอ
โอเค ก็ทุกห้องก็จะมีไอตัวนักเวทจอมลวงนี่นะคะ ให้เราอ่ะ ตีให้เหลือตัวเดียว
เหลือไว้ตัวหนึ่ง ใช่
ใช่ อ่ะเดี๋ยว
ก็ตีพร้อมกัน
แพทตีก่อนแล้วกัน
ตีเสร็จแล้วส่งสัญญาณพูไฟมานะ
ใช่ส่วนงานผู้ไฟ อ่ะ ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นตีนอกก็จะพิมพ์อย่างเงี้ยว่าห้อง3พร้อมแล้ว อ่ะ3พร้อมแล้ว
สี่พร้อม
อ่ะ 2 1 4อะไรก็ว่าไป
โอเคนะ
แต่ห้องที่ตีท้ายที่สุดก็คือห้องแรกใช่ไหม
ใช่
ฉะนั้นแล้วถ้าทุกห้องพร้อมแล้ว นี่บวกหรือยังเนี่ยไอ้เหี้ย
เอายังอ่ะนับเลย
เอายังอ่ะ
ครบแล้ว
ครบยังอ่ะ
ครบแล้ว
อ่ะครบแล้วก็บวกฮะ
ครบแล้ว
ถ้าเกิดมีคำถามว่า อ้าว แล้วทำไมต้องตีพร้อมกันน่ะ พี่เจมว่าไง
ตอนนี้ต้องถามผู้รู้อีกคนหนึ่ง
อ่ะ เทเล
ม อนที่อยู่ในคุกเนี่ยมันจะมี
<laughs> เทเลเหรอ
buff ติดตัวอยู่3 buff
อืม
มันจะมีหลบหลีกป้องกันแล้วก็ buff อะไรอีกอันหนึ่งอะผมจำไม่ได้ละซึ่งถ้าเราไม่ตีพร้อมกันเนี่ย มันจะยังอยู่เว้ยทำให้เราตีมอนไม่เข้ามันจะหลบหลีกแล้วป้องกันมันก็จะเยอะมาก
อาจจะเสียเวลา
วิธีปลดก็คือให้เราตีพร้อมกันนี่แหละครับมันถึงจะตีได้
ก็ตามนั้นนะฮะ
ก็เหมือนกับล้างทีละห้อง
แพทปลดละ
แล้วห้องหนึ่งก็จะนี่ตีง่ายขึ้น
ทำไมเพิ่มเสียงเกมกันเสียงเกมยังเบาไม่รู้ทำไม แต่ได้ยินอยู่นะ ไป ก็ต้อง
อุ้ย
ให้ห้องอื่นเนี่ยตีก่อนแล้วห้องหนึ่งอ่ะ
เลื่อนรถ
ตีเป็นสุดท้าย เพราะว่าไม่งั้นมันจะหลบเยอะมาก แล้วก็จะตีไม่โดนสักที พอตีครบแล้วเนี่ย เราก็จะไปรวมกันที่ห้อง5 นะคะ
ห้องห้า
ห้องสุดท้ายใช่ ไป ลองวิ่งไปจ้า เร็วเซเล่
อุ้ย
อ้าวผักยืนนิ่งว่ะ ใช้แรงงานเพื่อนนี่ว่ะ
โอ้
นี่ก็เพื่อนก็มาเสดิร์ดตีไปก่อนแล้วนะคะ
เอา my god
<laughs> ปึ๊บเสร็จ แล้ว
Someone call a doctor.
อ่ะ ด็อกเตอร์ฮิลให้ละ
I need healing.
ฮินไปแล้วอ่ะ
어트랙션 퀘스트가 시작되었습니다.
ก็ cutscene ก็ไปหาดูกันเอาเองนะคะ ขี้เกียจเปิด
หลงเอง
<laughs> ขี้เกียจเปิด นี่ก็คือบอสตัวสุดท้ายนะคะชื่อจาคันนะคะ
ตกลงคันยัง
ยังไม่คันเพราะว่าจาคันเฉยๆ
ให้เกาไหม
โอเค ยังไม่คันจะคัน
ยังไม่คันจาคันเฉยๆ
ยังไม่คันเหรอ อ๋อจาคันแล้ว
จาคันจาคันนะใช่
เออจะคันแล้วจะคันแล้วนะ
<laughs> ได้เหรอวะ
<laughs>
โอเค
ได้อยู่
อธิบายสิ
อุ้ยไฟดับ
เอ้ยไฟดับอ่ะ
ไฟตกช่วยด้วยเน็ตหลุดหรือเปล่า
ตกเหมือนกันเลย ไม่รู้ไม่หลุด
อ้าวยังได้อยู่ยังได้อยู่เชี่ยตกใจหมด
เหวอเลยเหวอออกคลิป
เธอเหวอเลยเหวอเลยกู <laughs> อ่ะ
อธิบายก่อนไหมแพท
อธิบายว่าอ่ะจัดไป
แพทคนหลบแพทต้องอธิบายดิ
อ้าวเดี๋ยวแพทค่อยบอกตอนจะหลบไง
โอเค
อ่ะตอนแรกก็ยัง
เจมีอะไรเสริมไหมครับพี่
ไม่มีอะไรใช่ไหม มีอะไรพูด
ตอนแรกก็ตีไปก่อนตีไปก่อนแล้ว
อ่ะตอนแรกก็รีบไปก่อน
ใช่มันจะไม่มีอะไรมากจนกว่ามันจะดึงแขนของมันเองออกมาแล้วทีเนี้ยบอสจะเริ่มออก
ใช่
mechanic หลายๆอย่างเดี๋ยวจะไปบอกตอนเจอแล้วกันจะได้ไม่งง
ใช่จะได้ไม่งงนะอ่ะอันนี้มีนับเลขด้วยนะ เอาไปพุ่งมาแล้วฮะ
เบาโคตร
<laughs> เบาเหรอ ก็จริงๆตรงนี้จะให้เบสมาเป็นคนแทงนะคะแต่อันนี้คือตีมิตรภาพเราก็จะใช้แมวแทง เด๋ยวแพทเอาแมวดึงให้แล้วกัน
คนนี้บีเอ็มี
ตอนบอสมันโดดอะมันจะชอบฟันกลับมาข้างหลังก็ถ้าไม่อยากเสียเลือดฟรีๆก็ระวังเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ยยะ
มันจะฟันกลับมาข้างหลัง ถ้าโดนอันนี้ฟันแล้วมันตัวมันจะลอย
조건이 맞지 않 아
เนี่ยพอแพทเอาแมวก้มแล้วแม่งก็ไปนู่นดังเด๋อ
수 없
อันนี้ล็อกได้
พอบอสช่องว่างเนี้ยก็ขัดเอาเองได้นะ
มันจะเริ่มกลายร่างแล้ว
เนี่ยอันนี้ก็แสดงรูปลักษณ์ที่แท้จริงก็คือมันจะเอาแขนมันออกมานะคะ
เนี่ยมัน จะไม่เป็นเด็ดได้ด้วยแล้ว
มันก็จะมีสองแขนแล้วนะ
เนี่ย
ทำไมเซเรียเป็นคนแทงวะเฮียโคตรเท่เลย
รวมหน้าบอส
จ้องมองแล้วจ้องมอง
ออกแล้ว
พอจ้องมองใครบางคนให้เรามารวมกัน อยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็ summon วิธีหลบก็คือกดดอกไม้เราดูสีแดงร่วงลงมาก็ค่อยกดอันนี้แอดอะซ้อนแพท ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดแอดกดกับ summon เนี่ยจะโดนของแอดก่อน นะคะก็ไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมกูใช้ไปแล้วกูใช้พลาดหรือเปล่ามันไม่โดนของกูนะอะไรเงี้ย ก็ให้กด 4แล้วก็กด
ใช่ครับแต่แอด ยังไม่ได้
F อีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าเราจะได้หายตัวเพื่อนๆก็จะได้หายตัวจะไม่โดน damage แล้วเวลามันระเบิดออกมาเมื่อกี้
อันนี้ต้องหลบพื้น
เราก็จะไม่ตายอันนี้หลบพื้นใช่
จังหวะต้องเป๊ะมากเลยนะถ้าพลาดทีเดียวก็ตายเลย
และ
ใช่ถ้าพลาดก็ VO ตายหาได้เหมือนกันนะคะ
อันนี้ยกได้
ถ้ามีแอร์สองคนอยู่ในตี้อะแนะนำว่าให้กดคนเดียวดีกว่าเพราะว่า
แต่
ใช่ให้กดคนเดียวเพราะว่าแอร์สองคนเนี่ยมันจะทับกันนะคะ skill มันจะทับกันนะ ฉะนั้นก็ตกลงกันให้ดีในตี้นะจ๊ะ
ระวังพื้นด้วย
ได้พี่ คืนก็กด SS หลบก็ได้ค่ะถ้าไม่มีฟอร์สนะปกติฟอร์สจะตรง
มิติมืดอัน
อันนี้ให้
อ่ะ
นี้
กดแท็บนะ
กดแท็บ
อันนี้ให้กดแท็บออกมานะคะแล้วก็ให้เพื่อนยกให้นะ จะดีกว่า
คนที่จะกดแท็บก็คือเป็นอาชีพที่แบบ
มันก็จะใช้ระเบิดทีนึงเนี่ยออแมป
ใช้ลงอ่ะ
ระเบิดเสร็จมันจะสุ่มดึงคนคนหนึ่งอ่ะตรงนี้อย่าขัดนะ
แล้วมันจะบีบคอ อันนี้ห้ามขัดอันนี้ห้ามขัด
ใช่ถ้ามันดูดไปคนเดียวเนี่ยห้ามขัด
ปล่อยมันดูดไป
ใช่ปอมาดูดไปแล้วไม่ตายหรอก ต้องมองใครบางคนแล้วก็รวมกรุ๊ปฮะ
จ้องมองจ้องมองรวม
รวมกรุ๊ปรวมกรุ๊ป วูบ ถึม อันนี้โดนของแพท
แมว
ใช่แล้วก็คนที่มีแสงเนี่ยก็จะเสดิร์ดอยู่คนเดียวนะ skill เนี้ยถ้าเกิดเราหลบเมื่อกี้ไม่ทันตรงนี้เราก็จะตายกันหมดเลยนะ
มันแรงมากๆ
ใช่
หลบพื้นด้วยครับ
ได้ครับ
ระวังมันดูด
มิติมืด
มิติมืดฮะ
มิติมืดเราก็แท็บเราก็แท็บเกมยกนะ
ดีแท็บ
มีบัฟอยู่
เอออย่า จริงๆแมวก็ไม่ต้องแท็บก็ได้นะคะแต่ว่าแท็บมาช่วยเพื่อนเอฟมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ลุม นี่ห้ามขัดนะ
บีบคอนี่ห้ามขาด
เอาบีบคอ
อันนี้บีบคอ เปิดผนึกมานี่ไม่มีอะไรนะอ่ะต้องมองอีกแล้ว
จ้องมองแล้วจ้องมอง
ไอ้พาวอ่ะ อันนี้มันจับอยู่นะคะ
มันจ้องหลอกว่ะ
ใช
ให้เดิน่
เรียกวิ่งมาเรียกวิ่งมา
วิ่งหน้าตั้งมาเลย
อันนี้โดนของน้ำ
มึงไม่โดนจ้อง
กูลืม
ไอ้พาวตาย
ตายแล้วพี่กูตาย
อันนี้คือตัวอย่าง
แต่อันนี้ไม่ดีนะคะ อันนี้มันไปตีมันไปกดตีนะคะมันก็เลยโดนนะคะ
사망했습니다.
ถ้ากดตีตอนหายตัวก็จะเป็นแบบนั้นแหละ
อันนี้ก็ตัวอย่างที่ไม่ดี
พาวเพื่อน
조건이 맞지 않아 사용 할 수 없습니다.
มิติมืด
มิติมืดเราก็แท็บ
ได้พี่
คนที่แท็บก็คือแท็บแบบแท็บแล้วล้มอ่ะ
ใช่คนที่แถบเราล้มนะคะ
ได้ ก็จะมีคอนมาเป็นแดน
บอลมาเป็นแดน
ไว้
โอ้เพื่อนพาโดนคอ
คอน้ำดี
โดนบีบคอ น้องโดนบีบคอละ ชุบไอ้พาวไม่ได้ว่ะ
ใครไม่
จ้องมองจ้องมองจ้องมอง
พาวมึงไม่ได้เกิดแล้วล่ะกูว่า อันนี้มันจับว่ะ
ติดขอเกม
เนี่ย
เดี๋ยวไม่กลับมา
กลับมาเร็ว
ไปละ
อันนี้โดนของน้ำอ่ะ มันโดนของแอดก่อนไงถ้ากดพร้อมกันอ่ะ
รับ
มิติมืดอีกแล้วว่ะไอ้พาวมันไม่ได้เกิดสักทีเหี้ย
ไอ้คันนิกบอสมันก็จะวนอยู่แค่เนี้ย
<laughs> ไอ้พาว
บอสบอสมีไปที่บอส
พาวบอกกูไม่ตีอะ
ระเบิดทีนึง
ใช่ mechanic ของบอสก็จะแค่นี้นะคะไม่ได้มีอะไรเยอะไปกว่านี้เลย
เธอจะ
ไอ้มันจะวนอยู่แค่นี้
ใช่มันจะวนอยู่แค่นี้แล้วก็แค่ทำ pattern เดิมๆเอ้ยบีบคอแพท
เฮ้ยใครผ่าน
แต่ร้านเที่ยวโทษ
เก้าเลยก็ได้จริงๆอะ
ใช่เอาเลยก็ได้เพราะว่าเรื่องมันน้อยแล้ว ต้องมองอีกแล้วเหรอวะ
ขัดแล้วมันจะต้องมองเลย
แวด
น้องแพทกด F ไม่ติดอ่ะ
อากาศ
<laughs> กูชุบมันมาตายเหี้ย <laughs> ไอชุบมันพามาตายเหี้ย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เหมือนจะได้วะเฮ้ยเอาละ เอาละ
สร้อย
เอาละ
입찰했습니다.
เอาละ
สร้อยมา
นี่ก็คลิปนี้มิตรภาพแตกนะคะจะไม่มีคลิปต่อไปเลย มิตรภาพจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ทริคนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ บ๊ายบายลาก่อย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ